ผมลืมตาตื่นขึ้นมาในความเงียบ แสงแดดยามเช้าลอดผ่านผ้าม่านเข้ามาในห้อง 1408 เป็นลำแสงบางๆ เผยให้เห็นละอองฝุ่นที่ลอยวนอยู่ในอากาศอย่างเชื่องช้า บนโต๊ะข้างเตียง โทรศัพท์มือถือของพี่พริมสั่นเบาๆ เป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาเช้าของอีกวันแล้ว ผมค่อยๆ พลิกตัวอย่างระมัดระวังที่สุด เพื่อไม่ให้เสียงเตียงลั่นดัง ภาพที่เห็นทำให้ผมเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว พี่พริมนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนหนา มีเพียงเส้นผมยาวสลวยที่กระจายอยู่บนหมอนให้เห็น ข้างเตียงของเธอมีหนังสือเรียนกองอยู่2-3เล่ม บางเล่มเปิดคาไว้ แสดงให้เห็นว่าเธอคงอ่านหนังสือจนหลับไปอีกตามเคย ความรู้สึกอุ่นวาบแล่นเข้ามาในใจ มันเป็นความรู้สึกเอ็นดูและห่วงใยที่ผมมีให้เธอเสมอมา ตลอดหลายเดือนที่เราอาศัยอยู่ด้วยกัน ผมมองใบหน้ายามหลับที่ดูไร้เดียงสาของเธอแล้ว ก็ได้แต่คิดในใจเงียบๆว่า โลกภายนอกที่วุ่นวาย คงไม่รู้เลยว่าภายใต้ท่าทีสดใสร่าเริงนั้น พี่พริมเป็นคนที่จริงจังและทุ่มเทกับทุกเรื่องในชีวิตมากแค่ไหน ผมค่อยๆลุกจากเตียงของตัวเองที่อยู่อีกฝั่งของห้อง เดินไปหยิบผ้าห่มของผมไปคลุมทับร่างของเธอเบาๆ ก่อนจะเดินย่องไปที่ระเบียง เพื่อสูดอากาศยามเช้าของกรุงเทพเมืองที่ไม่เคยหลับไหล แต่ในห้องเล็กๆของเราห้องนี้ มันกลับเป็นโลกที่สงบสุขและปลอดภัยที่สุดสำหรับผม ทันใดนั้น เสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ของพี่พริมก็ดังขึ้นทำลายความเงียบสงบลง เธอขยับตัวอย่างงัวเงีย ยื่นมือออกไปควานหาโทรศัพท์ข้างเตียง ฮัลโหล ค่ะ แม่ เสียงของเธอยานคางปนความง่วง เธอคุยอยู่สักพักก็หันมามองผมที่ยืนอยู่ระเบียง ก่อนจะกวักมือเรียก นนท์แม่โทรมา ผมเรียบเดินกลับเข้ามาในห้อง พี่พริมยื่นโทรศัพท์ให้ ผมรับมาแล้วนั่งลงข้างๆเตียงของเธอ กลิ่นหอมอ่อนเหมือนดอกราตรียามค่ำคืน อันเป็นกลิ่นประจำตัวของเธอลอยมาแตะจมูก ครับแน่ ผมคุยกับแม่ถึงเรื่องสารทุกข์สุขดิบทั่วไป โดยมีพี่พริมนอนฟังอยู่ข้างๆ เธอไม่ได้หลับต่อ แต่พลิกตัวมานอนมองผมคุยโทรศัพท์ด้วยรอยยิ้มบางๆ สายตาเราสบกันในตอนนั้น มันเป็นสายตาที่เต็มไปด้วยความคุ้นเคยและความเข้าใจที่ไร้คำพูด มันเป็นเช้าที่แสนธรรมดา แต่กลับทำให้ผมย้อนนึกไปถึงวันแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้น วันที่ผมก้าวเข้ามาในคอนโดแห่งนี้ พร้อมกับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ และความประหม่าเต็มหัวใจ ผมยังจำวันแรกที่เดินทางจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพได้ดี ภาพของพี่พริม ลูกพี่ลูกน้องที่อายุห่างกับผม 4 ปี ยืนรอรับผมอยู่ที่ล็อบบี้คอนโดยังคงชัดเจนในความทรงจำ เธอสวยมาก สวยจนเด็กหนุ่มอายุ 18 อย่างผม แทบไม่กล้ามองตรงๆ ผมยาวสลวยถูกรวบไว้อย่างหลวมๆ ผิวขาวละเอียดและรอยยิ้มที่ทำให้โลกรอบตัวสว่างไสว นนท์โตขึ้นเยอะเลยนะเราน่ะ เธอยิ้มกว้างก่อนจะโผล่เข้ามากอดผมเต็มรัก ความอบอุ่น และกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอทำให้ผมทำตัวไม่ถูก ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ เดินทางมาเหนื่อยไหม ไปไป ขึ้นห้องกันก่อน ห้องของพี่พริมเป็นห้องสตูดิโอขนาดกระทัดรัด แต่ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและน่าอยู่ มีมุมหนึ่งเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ อีกมุมหนึ่งเป็นโซฟาสำหรับดูทีวี และมีโต๊ะญี่ปุ่นตัวเล็กๆสำหรับอ่านหนังสือหรือทานข้าว มันคือโลกทั้งใบของเธอ และเธอกำลังแบ่งปันโลกใบนั้นให้ผม คืนแรกเป็นไปด้วยความเกอเขิน หลังจากเราทานมื้อเด่นง่าย ๆ กันเสร็จ พี่พริมก็เข้าไปอาบน้ำ เธอออกมาในชุดนอนที่เป็นเสื้อยืดสีขาวกับกางเกงขายาวลายการ์ตูน มันเป็นชุดที่ดูสบายๆ แต่สำหรับผมที่เพิ่งมาจากบ้านนอก และไม่เคยอยู่ใกล้ชิดผู้หญิงคนไหนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวมาก่อน มันกลับทำให้ผมรู้สึกประหม่าจนต้องแสงทำเป็นสนใจทีวี ผมรวบรวมความกล้าถามออกไป เออพี่พริมครับ ผมนอนตรงไหนดี พี่พริมชี้ไปที่เตียงเสริมที่เธอเตรียมไว้ให้ข้างๆเตียงของเธอ นั่นเลย พี่ปูที่นอนไว้ให้แล้ว ทำตัวตามสบายนะนนท์ไม่ต้องเกรง เราเป็นพี่น้องกัน มีอะไรก็บอกได้เลยคำว่าพี่น้องของเธอในวันนั้น มันเหมือนเป็นทั้งเกราะป้องกัน และคำอนุญาตให้เราได้เริ่มต้นสร้างความคุ้นเคย คืนนั้นผมนอนพลิกตัวไปมา ท่ามกลางเสียงแอร์ที่ดังหึง ผมตื่นเต้นกับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตื่นเต้นกับการอยู่ใกล้เธอมากเกินไป ผมไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจมาอยู่กับเธอในครั้งนี้ จะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของผมไปตลอดกาล วันเวลาผ่านไป ความเขินอายในตอนแรกค่อยๆ จางหายไป กลายเป็นความคุ้นเคยที่แสนสบายใจ พี่พริมเป็นคนง่ายๆ ไม่ถือตัว และเธอก็ทำให้ผมรู้สึกเหมือนที่นี่เป็นบ้านของตัวเองจริง ๆ เราดูหนังด้วยกัน ทำกับข้าวกินกัน ผลัดกันล้างจาน และอ่านหนังสือสอบจนดึกดื่นถึงตี 2 พี่พิมพ์มักจะเล่าเรื่องเราในมหาวิทยาลัยให้ผมฟังเสมอ ทั้งเรื่องเพื่อน เรื่องอาจารย์ หรือแม้กระทั่งเรื่องแฟนเก่าของเธอ นนท์รู้ไหม แฟนเก่าพี่น่ะ เขาไม่เคยเข้าใจพี่เลย วันหนึ่งเธอบอกขณะที่เรากำลังนั่งกินมาม่ากันที่โต๊ะญี่ปุ่นกลางห้อง พี่ชอบทำกิจกรรม ชอบอยู่กับเพื่อน แต่เขากลับอยากให้พี่มีเวลาให้เขาคนเดียว เขาไม่ชอบให้พี่คุยกับเพื่อนผู้ชาย อยู่ด้วยแล้วอึดอัดมาก เหมือนเราต้องคอยเปลี่ยนตัวเองตลอด แล้วพี่เลิกกับเขาเพราะเรื่องนี้หรอครับ ผมถามพร้อมกับคีบลูกชิ้นในชามผมใส่ไปในชามของเธอ เธอยิ้มรับลูกชิ้นไป ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เธอยิ้มเศร้าๆ แต่หลักๆ คือเรามองอนาคตไม่เหมือนกันมากกว่า พี่อยากเรียนจบ แล้วทำงานที่พี่รัก อยากมีอิสระ แต่เขาอยากให้พี่เรียนจบ แล้วแต่งงานเป็นแม่บ้าน ซึ่งมันไม่ใช่ตัวพี่เลย บทสนทนาเหล่านั้นทำให้ผมเข้าใจเธอมากขึ้น และมันก็ยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่า การที่เธอเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับผม มันคือความไว้วางใจที่เธอมอบให้ผม ความสนิทสนมของเราเพิ่มขึ้นทุกวัน จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มีอยู่วันหนึ่ง ผมกลับมาจากมหาวิทยาลัยพร้อมกับสายฝนที่ตกกระหน่ำจนเปียกไปทั้งตัว ผมตัวร้อนรุมๆ และเจ็บคอในคืนนั้น พี่พริมดูกระวนกระวายใจอย่างเห็นได้ชัด เธอเอามือมาอังพาหน้าผากผม ตัวรุมๆนี่กินยาหรือยังนนท์ เธอรีบไปค้นกล่องยา แล้วรินน้ำมาให้ผมถึงเตียง คืนนี้นอนพักไปเลยนะ การบ้านไม่ต้องทำ เดี๋ยวพี่บอกอาจารย์ให้ ตลอดทั้งคืน เธอคอยเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ผมเป็นระยะระยะ ผมที่นอนสลึมสลือ รู้สึกได้ถึงความห่วงใยของเธอ ความอบอุ่นจากฝ่ามือของเธอที่สัมผัสหน้าผากผม มันอบอุ่นยิ่งกว่าผ้าห่มผืนไหน เช้าวันต่อมาผมตื่นขึ้นมาพร้อมกับชามโจ๊กหมูมันร้อน ที่มีไข่ลวกวางอยู่ตรงกลาง พี่พริมนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆ ด้วยแววตาอ่อนโยน ดีขึ้นไหม กินโจ๊กก่อนนะ พี่ตื่นมาทำให้ตั้งแต่เช้าเลย ในวินาทีนั้น ผมรู้สึกได้ว่าความรู้สึกของผมที่มีต่อเธอ มันไม่ใช่ความรู้สึกของน้องชายที่มีต่อพี่สาวอีกต่อไป
มีอยู่วันหนึ่ง ผมกลับจากตลาดนัดใกล้คอนโด แล้วได้ผ้าขาวม้าลายตารางสีสวยติดมือมาผืนหนึ่ง มันทำให้ผมนึกถึงพ่อกับปู่ที่บ้าน คืนนั้นหลังจากอาบน้ำเสร็จ ผมเลยลองนุ่งผ้าขาวม้าแทนกางเกงขาสั้นเหมือนทุกที พี่พริมที่กำลังนั่งทำการบ้านอยู่เงยหน้าขึ้นมามองแล้วก็หัวเราะกิ๊ก โห พ่อหนุ่มบ้านนา นุ่งเป็นด้วยหรอ เราน่ะ ผมยิ้มตอบ สบายดีออกพี่พริม ตอนอยู่บ้านผมก็นุ่งแบบนี้ประจำ พี่ลองดูไหมล่ะครับ ไปซื้อผ้าถุงมานุ่งสักผืน เย็นสบายดีนะ ก็ดีเหมือนกันนะ เธอยิ้ม ตอนเด็กๆไปอยู่กับยาย พี่ก็ชอบนุ่งผ้าถุงนอน มันเย็นดี งั้นพรุ่งนี้นนท์ไปซื้อมาให้พี่ผืนหนึ่งสิ เอาลายดอกไม้สวยๆนะ ได้เลยครับ ผมรับคำอย่างแข็งขัน เย็นวันต่อมา ผมก็เอาผ้าถุงลายดอกราตรีสีขาวบนพื้นสีน้ำเงินเข้ม ที่ตั้งใจเลือกมาอย่างดีให้เธอ พี่พริมรับไปแล้วยิ้มกว้าง สวยจัง ขอบใจนะ คืนนั้นเอง เรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่เรากำลังนั่งดูซีรีส์เรื่องโปรดด้วยกันอยู่บนโซฟา ท้องฟ้าข้างนอกก็เกิดพายุฝนคะนองอย่างหนัก ทันใดนั้น ไฟทั้งห้องก็ดับพรึบลง พร้อมกับเสียงฟ้าร้องดังสนั่น ว้าย พี่พริมร้องอุทาน แล้วขยับเข้ามานั่งชิดผมโดยอัตโนมัติ ความมืดและความเงียบเข้าปกคลุมห้องของเรา มีเพียงแสงฟ้าแลบที่สว่างวาบขึ้นเป็นครั้งคราว ไม่เป็นไรนะพี่พริม แค่ไฟดับ ผมพูดปลอบ แม้ว่าหัวใจของตนเองจะเต้นแรงจากการที่เธอนั่งเบียดอยู่ข้างๆก็ตาม พี่ไม่ชอบเสียงฟ้าร้องมันดัง เธอพูดเสียงสั่น ผมค่อยๆ เอื้อมมือไปกุมมือเธอไว้ ผมอยู่นี่แล้ว ไม่ต้องกลัวนะ มือของเธอเย็นเฉียบเลย ผมจึงกุมมันไว้แน่นขึ้นเพื่อส่งผ่านความอบอุ่น เราสองคนนั่งนิ่งกันอยู่ในความมืดสักพัก ผมจึงนึกขึ้นได้ เดี๋ยวนะครับ ผมมีเทียนหอมอยู่ในลิ้นชักโต๊ะทำงาน ผมค่อยๆ คลำหาเทียนและไฟแช็กในลิ้นชักโต๊ะทำงาน ไม่นานนักแสงเทียนสีนวลก็สว่างขึ้นกลางห้อง ขับไล่ความมืดมิดออกไป บรรยากาศในห้องดูเปลี่ยนไปถนัดตา มันดูอบอุ่นและสงบลงอย่างน่าประหลาด เราสองคนย้ายมานั่งล้อมวงกันที่โต๊ะญี่ปุ่น ที่มีแสงเทียนส่องสว่างอยู่ตรงกลาง พี่พริมดูผ่อนคลายลงแล้ว เธอมองหน้าผมในแสงเทียนและพูดขึ้นเบาๆ รู้ไหมนนท์การอยู่กับนนท์มันสบายใจกว่าตอนที่พี่มีแฟนอีกนะ คำพูดนั้นทำให้ผมใจเต้นแรง จริงเหรอครับ อืม จริงสิ เธอจ้องลึกเข้ามาในตาผม นนท์เป็นผู้ฟังที่ดี แล้วก็ไม่เคยตัดสินพี่เลย นนท์ทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ขอบคุณนะ เราสองคนนนมองตากันนิ่งไทยใต้แสงเทียนที่กำลังไหวระริก ผมอยากจะเอื้อมมือไปสัมผัสใบหน้าของเธอ อยากจะบอกความรู้สึกทั้งหมดในใจออกไป แต่ก็ไม่กล้าพอ สุดท้ายเราก็ทำได้เพียงแค่นั่งอยู่ข้างๆกัน ปล่อยให้ค่ำคืนนั้นผ่านไปพร้อมกับคำพูดมากมายที่ไม่ได้ถูกเอ่ยออกมา แต่ถูกรับรู้ได้ผ่านสายตาและไออุ่นจากมือที่ยังคงกุมกันไว้แน่น หลังจากคืนนั้น ความสัมพันธ์ของเราก็ยิ่งชัดเจนขึ้นในความรู้สึก แม้จะไม่มีสถานะใดมารองรับ เราดูแลกันและกันเหมือนเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของอีกฝ่าย ช่วงเวลาก่อนสอบปลายภาคเป็นช่วงที่เราใกล้ชิดกันที่สุด เราติวหนังสือกันจนดึกทุกคืน ผมมักจะชงกาแฟมาให้เธอ ส่วนเธอก็จะทำขนมง่ายๆไว้ให้ผมทานรองท้อง เราต่างเป็นพลังใจให้กันและกัน จนบางครั้งผมก็เผลอหลับซบไหล่เธอ ส่วนเธอก็จะลูบเหาผมเบาๆ เหมือนปลอบโยน เราต่างรู้ดีว่ามีบางอย่างที่พิเศษเกิดขึ้นระหว่างเรา และผมสัญญากับตัวเองในใจว่า หลังสอบเสร็จ ผมจะรวบรวมความกล้าและพูดความรู้สึกทั้งหมดออกไป วันสุดท้ายของการสอบสิ้นสุดลง ผมกับพี่พริมกลับมาถึงห้องด้วยความรู้สึกที่ทั้งเหนื่อยล้าและโล่งใจ บรรยากาศในห้องวันนั้นมันเงียบกว่าปกติ มันเป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เราต่างสบตากัน แต่ก็ไม่มีใครเริ่มพูดอะไรก่อน พี่พริมอาบน้ำเสร็จแล้วเดินออกมา เธอนั่งบนเตียง เช็ดผมที่เปียกชื้นของเธอเงียบๆ ผมมองแผ่นหลังของเธอแล้วรู้สึกว่าระยะทางระหว่างเรามันช่างใกล้แต่ก็ไกลเหลือเกิน พี่พริม ผมเพียงแต่จะพูด คือผม แต่ก่อนที่ผมจะได้พูดอะไรจบเสียงโทรศัพท์ของพี่พริมก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอมองหน้าจอแล้วสีหน้าก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยก่อนจะกดรับ ฮัลโหลอาม ชื่อนั้นทำให้หัวใจผมกระตุก อามคือชื่อแฟนเก่าของพี่พริมที่เธอเคยเล่าให้ผมฟัง ผมไม่ได้ยินว่าปลายสายพูดอะไร แต่ผมเห็นแววตาของพี่พริมที่เปลี่ยนไป มันมีความลังเล ความสับสน และความรู้สึกบางอย่างที่ผมอ่านไม่ออก เธอคุยอยู่เกือบ30 นาที ก่อนจะวางสายไปแล้วหันมามองผมด้วยรอยยิ้มที่ดูฝืดเฝือน อาม เขาโทรมาขอโทษนะ เขาบอกว่าเขาคิดถึงพี่ เขาอ่านหนังสือที่พี่เคยแนะนำแล้ว เขาเข้าใจพี่มากขึ้น เขาอยากจะขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ในวินาทีนั้น โลกทั้งใบของผมเหมือนหยุดหมุน คำพูดทั้งหมดที่เตรียมไว้จุกอยู่ที่คอ ผมทำได้เพียงพยักหน้ารับช้าๆ แล้วพี่พริมว่าไงครับ เธอถอนหายใจยาว พี่ยังไม่รู้เลยนนท์พี่ยังสับสนอยู่ คืนนั้นเรานอนหันหลังให้กันเป็นครั้งแรก ไม่มีบทสนทนา ไม่มีแม้แต่การสัมผัสแผ่วเบาเหมือนทุกคืนที่ผ่านมา ผมรู้ในทันทีว่าช่วงเวลาในโลกใบเล็กของเราได้จบลงแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงได้ทวงคืนพื้นที่ของมันกลับไป และในโลกใบนั้น ผมกับเธอยังคงเป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น2 วันต่อมา ผมเก็บกระเป๋าเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในช่วงปิดเทอม พี่พริมไปส่งผมที่สถานีขนส่ง เรากอดลากันเป็นครั้งสุดท้าย เธอกระซิบข้างหูผมว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะนนท์ดูแลตัวเองดีๆนะ บนรถทัวร์ที่กำลังเคลื่อนตัวออกจากกรุงเทพ ผมมองภาพตึกรามบ้านช่องที่ค่อยๆเลื่อนผ่านไป กลิ่นดอกราตรีจางๆที่ติดอยู่บนเสื้อของผม ยังคงย้ำเตือนถึงทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้อง 1408 แห่งนั้น ผมไม่รู้ว่าพี่พริมจะกลับไปคืนดีกับแฟนเก่าของเธอหรือไม่ และผมก็ไม่รู้ว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างเรา คืออะไรกันแน่ มันอาจจะเป็นเพียงความผูกพันของคนสองคนที่มาเจอกันถูกที่ถูกเวลา หรืออาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ทันได้เบ่งบาน ก็ต้องร่วงโรยไปแล้ว ผมรู้เพียงแค่ว่า มันคือบทเรียนบทหนึ่งของชีวิต ที่สอนให้รู้ว่า บางความสัมพันธ์ก็สวยงามที่สุด เมื่อมันยังคงเป็นเพียงสายใยที่มองไม่เห็น และบางเรื่องราวก็ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราเก็บไว้ในความทรงจำที่แสนอบอุ่น ไม่ใช่เพื่อให้มันกลายเป็นจริง